เออไปมีงานในสายของตัวเอง อืม แล้วก็ ก็อยากก็ยังอยากให้รู้ว่าเออก็อยากก็มีแฟนคลับอย่างพวกเรานี่แหละเออก็ยังคอยติดตามผลงานของ เออแฟนคลับของคชาอยู่ แล้วสุดท้ายก็อยากขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีพี่ต้อยค่ะ ทั้งวีมิกทาบิแล้วก็กินนะที่ผ่านมาคือ ก็ ขอบคุณที่ มีคลิปฟินๆให้แฟนคลับอย่างพวกเราแบบ เออ ถึงแม้จะไม่แบบไม่ได้เป็นผู้โชคดีอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าทุกครั้งที่แบบมีคลิปทุกคนก็รู้สึกฟินไปตลอดทุกครั้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม แล้วก็ อะไรต่อเหรอ อ่าโอเคสุดท้ายนี้ก็ อย่ารำคาญพวกเราเนาะบางทีพวกเราอาจจะแบบเล่นเวอร์คิดนู่นคิดนี่เพ้อเจ้ออะไรอย่างเงี้ยเออแต่ว่าก็อย่ารำคาญพวกเราแล้วกันนะคะ จบค่ะ
ก็สวัสดีค่ะ ชื่อแพรนะคะ เป็นตัวแทนบ้านชานะคะ ค่ะ <laughs> ก็ก่อนอื่นเลยต้องขอบคุณพี่ต้อยก่อนนะคะ แล้วก็ขอบคุณบริษัท Loxley Trading นะคะ รวมถึงวีมิกทาบิกีนัทนะคะ ที่ว่าจัดงานมาให้พวกเราได้ร่วมสนุกกันอย่างนี้ ให้พวกเราได้มาเจอน้องๆ มาฟังน้องๆร้องเพลงอย่างนี้ทุกๆครั้งนะคะ อยากจะบอกว่าประทับใจทุกครั้งเลย ไม่ว่าจะส่งชิงโชคแต่ไม่เคยได้เลย <laughs> ก็คือก็ตามนะคะ เป็นดวงดวงบอดจริงๆ แต่ก็ อยากจะพูดถึงคชาก่อนละกัน ก็ ติดตามน้องมานาน ทุกครั้งก็มีความประทับใจ อย่างที่บอกว่าจริงๆศิลปินก็คือคนธรรมดาคนนึง เราติดตามเขาด้วยผลงานที่ออกมา เราติดตามเขาบังเอิญว่า เราเป็นแพรเป็นคนโชคดีที่ว่า พอได้มาเจอคชาได้มาฟังเพลง แล้วได้มาเจอตัวตนเขาจริงๆ เราประทับใจในสิ่งที่เขาเป็นด้วย เราถึงได้ตามเขามาจนถึงทุกวันนี้ ขอบคุณที่ ทำอะไรทุกอย่างโดยที่ ทำให้แฟนๆ ทำให้ฮิปโปมีความสุข <laughs> แล้วก็ จากนี้ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ไปไหนไปกันเนาะ เราก็ตามๆไปนี่แหละ นะคะ ก็ขอถึงน้องต่อนิดนึงแล้วกัน ขอบคุณที่เป็นเพื่อนที่น่ารักของคชานะคะ ก็เป็น เป็นเพื่อนที่น่ารักค่ะ ก็ขอให้น้องๆทั้งคู่โชคดีกับเส้นทางที่ตัวเองเลือกเดินไปเนาะ จะติดตามผลงานต่อๆไปค่ะ ขอบคุณค่ะ
ตื่นเต้นค่ะตื่นเต้นก็ ก็พี่ยุ้ยนะคะก็เป็นตัวแทนจากบ้านเต๋านะคะก็ก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณพี่ต้อยนะคะบริษัทล็อกเล่แล้วก็น้องๆทีมงานทุกคนนะคะที่ จัดกิจกรรมดีๆมาตลอดห้าปีนะคะอยากจะบอกว่าการที่จะติดตามหรือรักใครสักคนหนึ่งในระยะเวลาห้าปีเนี่ยแล้วเราติดตามตลอดตื่นมาตอนเช้าเราต้องดูว่ากิจกรรมของน้องเรามีอะไรบ้างทำอะไรบ้าง คือไม่ใช่ไม่นอกจากไม่ใช่นอกจากพี่คนเดียว แฟนคลับทุกคนที่รักเต๋าหรือแฟนคลับของน้องคชานะคะก็จะมีกิจกรรมแบบเดียวกันก็คือเราจะต้องรู้ว่าศิลปินเราทำอะไรอยู่ที่ไหนทำอะไร เมื่อไรที่น้องยิ้มเราก็ยิ้มได้มากกว่านะคะแล้วก็เมื่อใดที่น้องเศร้าเราก็รู้สึกว่าเราเศร้ามากกว่าเราอยากเห็นน้องของเราเนี่ยเออไปได้ดีนะคะไม่ว่าจะไม่ว่าทั้งสองคนจะเลือกในทางไหนนะคะก็อยากให้ ประสบความสำเร็จในสิ่งที่ตัวเองเลือกนะคะ เออเต๋าก็อยากก็คงอยากจะบอกว่า เออ พี่คนหนึ่ง มีน้องๆ เอฟ ซี ที่นั่งอยู่ตรงนี้นะจากที่นี่จากที่บ้านและจากทวิตหรือจากช่องทางการติดตามทางโซเชียลทุกอย่างทุกคนเป็นกำลังใจให้ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นพวกเรายินดีที่จะเป็นลมใต้ปีกนะคะ ก็จะส่งให้น้องถึงฝั่งฝันตลอดไป ขอบคุณค่ะ